เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้สิทธิและเสรีภาพของกลุ่มความหลากหลายทางเพศมีมากขึ้น และเป็นที่ยอมรับในสังคม การเปิดกว้างของประเทศไทยก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะคะ คุณขาเป็นเรื่องที่ทุกคนรอคอย ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับใครหลายๆคนนะคะ สิ่งที่เรากำลังจะคุยกันต่อไปนี้นะคะ เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงค่ะ และเป็นเรื่องที่ทุกคนรอคอย ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับใครหลายๆคนนะคะ วันนี้มาแคร์คนคุยคุยกับคนที่แคร์คุณไปกับแพรรี่ ก่อนอื่นนะคะ ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนเลยค่ะว่า ตั้งแต่เดิมนะคะ เรื่องการสมรสเขาจะให้ยึดเฉพาะตามเพศสภาพจริงเท่านั้นค่ะ คือเพศชายจะสมรสได้กับเพศหญิงเท่านั้น โดยจะได้รับสิทธิมากมายนะคะ ในการแต่งงานและการมีชีวิตครอบครัวที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ รวมไปถึงสิทธิอื่นๆด้วยนะคะ เช่น สิทธิการเซ็นยินยอมรักษาพยาบาลค่ะ สิทธิในการจัดการทรัพย์สินร่วมกัน สิทธิในการรับมรดก สิทธิในการรับบุตรบุญธรรมค่ะ สิทธิในสวัสดิการของรัฐ สวัสดิการสังคมนะคะ แต่หลังจากที่มีการผลักดันด้านสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ที่ได้รับรองไว้ในหลักสิทธิมนุษยชนสากลนะคะ หลายฉบับเลยค่ะ เช่นกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองนะคะ ที่ประเทศไทยของเราได้เข้าเป็นภาคีและหลักการยอกยาการ์ตานะคะ ว่าด้วยการปรับใช้กฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ ในประเด็นวิถีทางเพศและอัตลักษณ์ทางเพศคริสตศักราช สองพันหก ค่ะ อีกทั้งยังสอดคล้องกับแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ซึ่งกำหนดให้การผลักดันร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตเป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญนะคะ ภายใต้แผนสิทธิมนุษยชนของกลุ่มความหลากหลายทางเพศ โดยส่วนตัวนะคะ แพรรี่เชื่อว่าในปัจจุบันสังคมหรือประเทศไทยของเรานะคะ มีการเปิดกว้าง มีการยอมรับและเข้าใจเรื่องความหลากหลายทางเพศค่อนข้างมากขึ้นแล้วนะคะ ถ้าเทียบกับในอดีต หรือกับประเทศอื่นๆในปัจจุบันนะคะ เราจะเห็นว่ากลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศที่มีชื่อเสียงในหลายวงการมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับค่ะว่าการเปิดกว้างของประเทศไทยก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะคะ คุณขายังคงมีการตีตา มีการล้อเลียนนะคะ แล้วก็มีการอคติต่อคนที่มีความหลากหลายทางเพศอยู่ค่ะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะคะ เราก็ต้องทำความเข้าใจกันต่อไป สำหรับดิฉันนะคะ ดิฉันมีความเคารพในหลักการของศาสนาในทุกศาสนาเลยนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน เพราะบางศาสนาอาจจะมีมุมมองต่อประเด็นเรื่องการแต่งงานของคนเพศเดียวกันที่แตกต่างออกไปค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวของดิฉันเข้าใจนะคะ แล้วก็เคารพในมิติความเชื่อทางศาสนาค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เราก็ต้องแยกให้ออกให้ชัดเจนเลยว่าระหว่างเรื่องความเชื่อทางศาสนากับเรื่องของทางโลกที่เป็นกฎหมายไม่เหมือนกันค่ะ ประเทศไทยไม่ได้กำหนดให้การประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ เป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้การแต่งงาน มีผลสมบูรณ์เหมือนกฎหมายในบางประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในบริบทของการแต่งงานในประเทศไทยของเรานะคะ เรื่องความเชื่อทางศาสนากับเรื่องความสมบูรณ์ทางกฎหมายเป็นเรื่องที่แยกออกจากกันอย่างชัดเจนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะคะ ฉะนั้นสบายใจได้เลยค่ะ เพราะอะไรคะทุกคนคะ เพราะว่าประเทศไทยของเราเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ ที่เคารพในความหลากหลายและความแตกต่างค่ะ การมีกฎหมายรับรองเรื่องการแต่งงานของคนเพศเดียวกันเป็นเรื่องของทางโลกนะคะ ที่จะคุ้มครองความสัมพันธ์ของคนสองคนที่เขารักกันค่ะ การมีสิทธิ์จดทะเบียนสมรสระหว่างบุคคลกับบุคคลค่ะ สามารถจดทะเบียนได้กับชาวต่างชาติด้วยนะคะ สามารถจัดการทรัพย์สินร่วมกันได้ค่ะ รับบุตรบุญธรรมร่วมกันก็ได้ค่ะ หรือในกรณีที่ไม่ได้ทำมรดกสามารถรับมรดกคู่สมรสได้โดยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะคะ จัดการแทนผู้เสียหายในคดีอาญาก็ได้ค่ะ สิทธิในการเซ็นยินยอมรักษาพยาบาลก็ทำได้นะคะ ส่วนสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศนะคะ เช่นบุคคลทุกคนจะได้รับสิทธิในการก่อตั้งครอบครัวของตัวเองค่ะ รวมทั้งเป็นการเคารพและส่งเสริมสิทธิมนุษยชนนะคะ ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยในสังคมโลกค่ะ ที่จะช่วยทำให้ประเทศของเรานะคะ ได้รับการยอมรับและความเชื่อถือจากประชาคมระหว่างประเทศค่ะ เกิดผลต่อสังคมไทยในวงกว้างนะคะ เช่น การปรับปรุงกฎหมายที่ล้าสมัยและไม่เป็นธรรมค่ะ เพื่อให้ประกันสิทธิในการก่อตั้งครอบครัว โดยต้องไม่เลือกปฏิบัตินะคะ ยอมรับความแตกต่างและความหลากหลายของปัจเจกบุคคล และความเป็นครอบครัวค่ะ อันจะทำให้คนในสังคมนะคะ มีความเคารพซึ่งกันและกัน และนำมาซึ่งความสมานฉันท์ในสังคมค่ะ ส่วนทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ก็จะมีการเพิ่มแรงจูงใจให้นักธุรกิจเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะมีความเชื่อมั่นในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของไทยนะคะ นำไปสู่ความมั่นคงทางเศรษฐกิจทั้งระดับชุมชนและระดับประเทศชาติค่ะ ใครอยากจะติดต่อสอบถามเรื่องสิทธิและเสรีภาพกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะคะ สามารถติดต่อได้หลายช่องทางเลยค่ะ เช่นเว็บไซต์นะคะ อาร์ แอล พี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ คลินิกยุติธรรมในสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศเลยค่ะ หรือสายด่วนยุติธรรมนะคะ โทรเลยตอนนี้ หนึ่ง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  กด เจ็ดเจ็ด นะคะ ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาคุยกับเคสบุคคลจริงๆแล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรรอพบกันในคลิปหน้านะคะ